เช้านี้มาดูกันนะครับว่าไอ้ตัวไหนมันดื้อไอ้ตัวไหนดื้อ โดนตีนะโดนตีนะ ต้องขู่ไว้ตลอด <laughs> ไม่อย่างนั้นเขาโอ้โห ดื้อจริงๆ ดูดิแม่กับลูกนะเนี่ย ยังแย่งกันกินนะ นี่ไอ้พ่อพันธุ์นี่ กินอย่างดี กินไปอันนี้กะละมังที่2แล้ว ส่วนตัวอื่นก็ไม่ใช่เบานะครับเนาะ กินกันแบบสุดๆ ดู แต่ละตัว ดูโอ้โห กิน ตอนเช้าถ้าเกิดกินดีอย่างเงี้ยสบายใจแล้ว อ๋อเขากินดีเสร็จปั๊บ <laughs> นอนแล้วกันเนี่ย <laughs> เป็นเวลาเขาเรียกว่าเป็นเวลาหลับเวลานอน เอาดูดิเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมาขวางโลกอะไรเนี่ยฮะ เหยียบกระมังหนึ่งกินกระมังหนึ่งเอากินเข้าไป ถ่ายหนูทำไมเห็นบอก ส่วนตัวนู้นมากินกับแม่เขาเนาะ ดูดิกินกับแม่เขา ดูโอ้โห ต้องโดนตี นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเถอะ มีไม้เรียวอันหนึ่งนะครับไว้ตี ไม่อย่างนั้นแล้วเขาดื้อ ดูภาพมุมกว้างเขา กินกันอย่างนี้แหละครับเนาะมีการชนกันบ้างกินกันบ้างแบบสงบบ้าง ไม่อย่างนั้นนะ เราก็มีไม้เรียวหนึ่งอันนะครับ นี่ไม้เรียวสำหรับจัดการไอ้ตัวที่ดื้อ ตีเพี้ยเขาให้ ตีทุกวันทุกวันเขาก็กลัวเวลาเราขู่เขา โอ้โหวันนี้เปลี่ยนสถานที่กินเนาะ ให้มากินชั้น2บ้าง ชั้น1กินมานานแล้วลองดูโอเค เริ่มหัดกินเนาะ ปกติแม่เขาก็จะอะไรก็จะกินอยู่บนเนี้ย กินบนคอกแล้ว ลองฝึกดูครับลองฝึกดู ก็โอเคนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ บายหันหน้ามาหน่อยอร่อยไหม ไม่น่าถามนะ <laughs> ดูด้วยเลยโอ้หน้าเต็มจอเลย ดูสิอร่อยมากมาย กินน่าอร่อยมากเลยเนี่ย ดู ขนาดคุยอย่างนี้ยังไม่สนใจเลยนะเนี่ย กินดีมากกินดีมากใบตอง เขาเรียกว่าใบอาหารราคาถูกแต่โปรตีนสูงเช่นเดียวกัน อร่อย แล้วก็ทำให้ไม่ถ่ายเหลวเนาะเป็นก้อนที่ดี ถ้าเกิดกินใบตองเมื่อไหร่แล้วเป็นก้อนดีจังเลย โอ้โหดูดิแต่ละตัวกิน โอ้น่าอร่อยเนาะอะไรตัวนี้ไม่กินจะมาดูอะไรก็ถ่ายรูป ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย ใบเดียว <laughs> กินไวมาก โอ้โห สุดจริงสุดจริง ไอตัววิ่งเล่นก็วิ่งไปไอตัวที่จะกินก็กินไป เช่นเดิมนะครับผิวถั่วเหลืองก็ยังมีให้กินอยู่ในกระมัง แต่ใบตองมาปุ๊บ ทิ้งกระมังเลยอะมากินใบตองก่อน เดี๋ยวบรรดาแม่ๆมาแย่งกินไม่ได้กินอีก ดูแต่ละตัว กินแบบนี้นะครับ เจ้าของอุ่นใจได้เลยว่าอ้วนแน่นอนไม่เลือกเนาะ ใหม่ๆเขาอาจจะเลือกแล้วครับตอนที่เราฝึกเขา พอเราก็ฝึกไปนานๆปุ๊บเนี่ย เป็นของที่ต้องกินอะไรขาดไม่ได้แพะบอกหิวแล้วหิวแล้วใบตอง ความสุขของคนแก่เนาะ ได้มาดูแพะกินอาหารได้ดู หาอาหารให้แพะกิน ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ความสุขที่ไม่ต้องไปซื้อไปหามาความสุขที่อยู่ในบ้านเรา เราเอาความสุขตรงเนี้ยมาจรรโลงใจเนาะ อิ่มอกอิ่มใจได้ดูแลเขา เห็นเขามีความสุข แล้วก็สุขด้วย เอ้าจะลงมาทำไมข้างล่างไม่มีอะไรกินแล้ว ขึ้นไปเลยสูเอ้ย ดูใกล้ๆเลยซูมไปดูใกล้ๆเลย ว่า มันกินยังไงเนี่ยทำไมมันกินดีแท้ ดูสิเนี่ย เอ้ยอะไร ดูบางตัวนี้จะมากัดเสื้อมากัดอะไรเนี่ยโอ้โห สุดจริงสุดจริงแพะชุดนี้ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปกินเลยขึ้นไปกินเลยขึ้นไปกินเลยจะได้ออก เร็วออก YouTube เร็ว มึงจะมาหอมแก้มมันจะอะไรกันเนี่ยฮะดูดิเอาดูดิเนี่ยมันจะมาหอมแก้มอะไรกันล่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง กอดเขาบ่อยเนาะ กอดเขาบ่อยหอมเขาบ่อยดู เห็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ตายเลยตายเลย เลี้ยงแพะหรือเลี้ยงลูกน้อยเนี่ย ดูสิเนี่ยกินกันแบบสุดๆอ้าว ไอ้ตัวนี้มันจะมาอะไรตรงนี้นะฮะดู ปีนคนนะอ้าว ดูสุดๆจริงๆ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน กินกันนั่นแหละโอ้ย จะแย่งกันทำไมเนี่ยฮะ อีกกระมังหนึ่งก็ยังมีอยู่นะ เนาะตามภาษาเขาจริงๆว่า ต้องมีการแย่งกันแย่งชิงดีกัน ตัวไหนได้กินตัวไหนไม่ได้กินเอาเห็นไหม เฮ้ยอย่าตกลงมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปีนเอ้ยจะตามมากอด พอเรารักเขาเขาก็รักเรา อยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยเนี่ยอยู่ใกล้ปุ๊บออกอาการเลยอยากจะมาหา ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเด้อกินเลยกินเลยจะถ่ายรูป action เลย นั่นแหละถูกต้อง ดูสิเนี่ย เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะกินหรือเขาจะมาเล่น อีกใจหนึ่งก็อยากจะเล่นกับเจ้าของเนาะอีกใจหนึ่งก็จะกิน กินก่อนเลยอย่าค่อยเล่นกัน ตอนเช้ามาก็ต้องหอมต้องกอดกัน บรรดาแพะน้อย ดูสิเนี่ยเขากินยังไงกัน เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว ใหม่ๆนี่ตกกระจายถ่ายรูปนี่โอ้โหวิ่ง เดี๋ยวนี้เริ่มให้ถ่ายแล้วเริ่มกันแล้วเริ่มคุ้นชินแล้ว ดาราหน้ากล้อง จะสังเกตได้ว่าเขาเริ่มกินง่ายกินเป็นเนี่ยก็สบายแล้ว มีแค่ผิวถั่วเหลือง กับใบตอง ก็อยู่ได้แล้วเนาะสำหรับแพะน้อย แล้วเขาก็รู้สึกว่าอ้วนอ้วนมากเลยหนักอึ้งเลย ยอมรับเลยเนาะเขากินนมแม่อย่างเดียวนี้ไม่ค่อยหนักนะ พอมากินพวกอาหารหลากหลายชนิดเนี่ย น้ำหนักตัวเยอะขึ้นเลย ดูมุมใกล้ๆ โอ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาบนแล้วดูดิ ไอ้แก๊งสามหนุ่ม กินกันอะไรยังไงเนี่ย ดู โอ้โห กินกันสุดเหลือเกินโอ้ท้อง <laughs> เอ้ย ท้องใหญ่แท้ เนาะก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศให้เขามากินข้างบนบ้าง พอข้างล่างแม่เขามาปุ๊บมาแย่งกินกันหมด ลูกไม่ทันได้อิ่มเลย บรรดาแม่ๆทั้งหลายมาแล้วชุบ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  เรียบร้อย เอ้า โอ้ หมดแล้วเหรอ ตายแล้วกินไวมาก ใบกล้วยก็กินเก่ง ผิวถั่วเหลืองก็กินเยอะเอ้า ไม่อ้วนว่าจะเป็นยังไงก็จะมีฟางไว้ให้เนาะกลางคืน ไอ้ตัวน้อยก็หัดกินฟางตัวใหญ่ก็กินด้วย ส่วนด้านบนในด้านนี้ ก็เอากล้วยมาอีก 4-5 ใบ ใบตองเนาะก็ทำให้เขาได้กินหลากหลาย โอ้มองมุมนี้สวยมาก ดูว่าแพะก็ยืนสง่ากินแบบ อร่อยอร่อย แบบนี้คนเลี้ยง สบายใจ โอ้นี่ท้อง <laughs> โอ้ทำไมท้องใหญ่จัง เนาะการเลี้ยงแพะไม่ง่ายนะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงให้ง่ายมันก็ง่ายถ้าเกิดเลี้ยงให้ยากมันก็ยาก ตอนใหม่ๆท้อเลยนะเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยโอ้ย เพราะว่าเขาเลี้ยงยืนโรงเนาะยืนโรงเสร็จแล้วมันกินของลำบาก แล้วเราก็มาฝึกเอา พอฝึกไปฝึกมามันก็เริ่มง่ายขึ้น ทุกวันนี้เลี้ยงแพะง่ายจริงๆนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ เลี้ยงแพะที่ทำให้ง่ายก็คือ เราฝึกให้เขากินตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่เลือกนะครับ เขาจะไม่เลือก ถ้าเกิดเราฝึกให้เขากินแบบของยากๆ อาหารข้นอย่างเงี้ยเราไม่มีเงินซื้อเนาะ ถ้าเกิดเขาได้ฝึกอาหารข้นมาก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาเปลี่ยนกินเป็นกระถินกินอะไรเนี่ย ก็ยากนิดนึงแต่ก็สามารถฝึกได้แหละครับ ฝึกได้ทุกตัว แพะฟาร์มนี้ไม่ได้กินอาหารข้นเลยนะ ก็ช่วงนี้เราสีข้าวกินเองเนาะ เราปลูกข้าวเสร็จเอาข้าวไปสี มันก็จะได้ทั้งแกบทั้ง ข้าวปลายข้าวเนาะ เราก็เอาปลายข้าวนี่แหละครับ มาผสมอาหารให้กิน ช่วงนี้จะกินดี รู้สึกว่าเขากินแล้วเขาจะมีน้ำมีนวล รู้สึกโอ้โหเขาชอบมากเลย เฉพาะไอ้ข้าวเม็ดหักๆนะ ถ้าเกิดใครมีไก่ก็เอาไปให้ไก่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันเหลือ คนเลี้ยงแพะนะครับ แนะนำเลย ข้าวปลาย มาผสมสักกำสองกำต่อการให้อาหารแต่ละวันเนาะ เวลาหนึ่งเนี่ยผมให้ประมาณสัก3 กำได้แหละครับ3 กำมือเนี่ยโปรยเข้าไปแล้วก็ผสมกับ หญ้าปั่น ก็สามารถทำให้เขากินหลากหลายชนิดได้เลย อร่อยแล้วก็กินไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ ยอมรับเลยว่ากินดี ดูสิเนี่ยเขากินแบบมุดกันกินเลยเนี่ย พื้นที่นิดเดียวนะ3 ตัวเอาหัว เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเนาะมันมีอาหารบ้างอยู่ตรงนั้นนะ เอาหัวชนกันงับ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 โอ้ยดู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  กินแบบนี้ไม่อ้วนจะไปไหน ฝึกแบบนี้ครับฝึกแบบนี้แหละอ้วนแน่นอน เนาะ ให้กินหลากหลาย ผิวถั่วเหลืองใบตองใบกระถิน เดี๋ยวต่อไปก็จะหัดกินพวกใบ มะม่วงใบ อะไรนะเขาเรียกมันมะลิเนาะใบมันมะลิ ก็จะทำให้เขากินหลากหลายมากขึ้น ตอนนี้ส่วนหญ้านี้ยังไม่ค่อยกินนะ เดี๋ยวก็คงจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเต็ปต่อไป เอาไปปล่อยทุ่ง <laughs> พอปล่อยทุ่งเสร็จปุ๊บก็หัดกินกับแม่เขาอะ ก็จะลองดู อ้าว สองสาว อันนี้เขาเรียกว่าสองหนุ่มสองหนุ่มสองหนุ่มโอ้โหดูดิ กินกันอร่อยอร่อยเลย บาย ซูมใกล้ๆ ดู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  กินแบบนี้อ้วนตายเลย คลิปนี้เป็นคลิปเด็กน้อยล้วนๆเลยเนาะ ก็ เด็กน้อยกินใบตอง เด็กน้อยกินผิวถั่วเหลือง เพราะกินแต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันเลย เพราะความดื้อความซนนี้แต่ละวันนี้ต่างกันเยอะ บางวันนี้เงียบกินกันสงบเสงี่ยม บางวันนี้จะกินทีกระโดดโลดเต้น เหมือนกับไม่ได้เจอกันมานาน ก็เป็นความสุขของแพะ ความสุขของคนเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ของคนเลี้ยงแพะนะครับ มีทั้งความสุข มีทั้งความสนุกสนานไปวันๆ <laughs> เขาเรียกว่า ไปหนึ่งวันเนาะ ไปหนึ่งวัน <laughs> ก็เขาเรียกว่าอย่าให้มีความทุกข์เลย เลี้ยงไปมีความสุขไป ก็จะไม่คิดอะไรมากมายเนาะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ไม่ต้องละ เอาแค่ความสุขไว้ก่อน มานี่เลย มานี่เลย หืม โอ้โห ดูดิเนี่ย สง่างาม มานี่เลย มานี่เลย มา อยู่ตรงนั้นแหละ กำลังสวยเลย เอ้ย กำลังสวยเลยวะ หืม เอ้ย เข้ากล้องได้แล้ว สวยสวยสวย อร่อยไหม ไม่ตอบ หยิ่งด้วยเนาะ แพะอะไรนี่คือมาหยิ่งแท้ ถามว่าอร่อยไหม แซ่บบอ แซ่บบอ หืม เจ้ากินหยัง แซ่บบอ เคี้ยวหมากติ สงสัยจะเคี้ยวหมาก <laughs> สงสัยจะเคี้ยวหมาก ดูดูดู โอ้ย มานี่เร็ว มา มานี่เร็ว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  มา เอ๊ะ มานี่เลย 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 มานี่ มานี่ มา ให้จับหน่อยเร็ว มันตอบได้ก็คงจะเอาไปติดวิกเลย ดูดูดิ เคี้ยวด้วยความอร่อยอร่อย มา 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 มาให้กอดเลย ให้กอดเลย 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 ซบหัวไหล่กันนะ โอ้ย เออ เนาะ เฮ้ย หลงรักมันเลยนะเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องลงมา เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น มันหล่นแล้ว มันสุดแล้ว พอ พอ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวกอดแพะก่อนเด้อ กอดแพะก่อน โอ้ แพะเป็นที่เรียบร้อย ดู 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 เขาจะให้กอดอีก <laughs> พอแล้ว โอ้ย เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น ไป ไป ไปหาอะไรกินไปเด้อ ไป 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 ไปหาอะไรกินไป อย่าติดหลายวะ เวลาขายเราจะร้องไห้วะเด้ เวลาขายเราคิดถึง คิดถึง เนาะ มีทั้งมีความสุข มีความทุกข์ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน สุขก็ 5 เดือน ทุกข์ก็ 3 วัน <laughs> นี่ เออ ไปไปไป เดี๋ยวหล่นนะ เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น ไม่ต้องมาหาแล้ว ไม่ต้องมาหาแล้ว เออ ไปหากินเลย บางครั้งก็บอกได้ บางครั้งก็บอกดื้อดื้อ จริงๆก็ไม่รู้ภาษาเราหรอก แต่เพียงแค่เราคิดไปเองว่าเขารู้เรื่องเนาะ <laughs> น่ารักอีกแบบครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับความน่ารักของไอ้ตัวน้อย ตัวน้อยที่น่ารัก ดูไปก็เป็นความสุขอีกแบบ ดูมันกิน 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 ดูมันกินดิ